สวัสดีครับ วันนี้ส่องบุญ จะมารีวิว ลูกสะกดครับผมของหลวงปู่ศิลา ครับผมจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเนี่ยครับ ผมได้มาครับนี่ครับ ครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ดูใกล้ๆครับนี่ครับ ครับ นะครับ นี่ครับ เป็นตะกั่วนะครับ นี่ครับ เช่ามาครับ นี่ครับ นี่มีโค้ดด้วยนะครับ เห็นไหมครับนี่ครับ นะครับ มี เนี่ยมียันด้วยนะครับ ได้มาครับ ผมกำลังจะสั่ง ซื้อปอกมาใส่อยู่ครับ นี่ครับแต่คุณ ต้องอ่านทางต้องไปดูทาง YouTube เอานะครับ เป็นยังไงหลวงปู่ศิลาครับ นี่ ดูใกล้ๆครับนี่ครับเนี่ย นี่ครับ ลูกสะกดนะครับ ผลิต500 กว่า อันนะครับ ทุกคนไปหาเช่าทางเน็ตได้เลยนะครับ ลูกสะกดนะครับ หลวงปู่ศิลาจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ สิริจันโทครับหลวงปู่ศิลา ก็เลยมารีวิวให้ดูครับว่า เป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ทุกคนก็ไปอ่านสรรพคุณเอานะครับ ว่าท่าน มีพิเศษอะไรบ้างนะครับ ผมก็เลยมารีวิวให้ดูครับผมเช่ามาครับ นะครับผม ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้นะครับวันนี้ก็มาประมาณนี้นะครับ นะครับให้ดูขนาดเป็นอย่างนี้ โอเคนั้นก็ขอจบ รีวิวเพียงแค่นี้นะครับผมสวัสดีครับ